จากนั้นก็ใส่เฟืองขับนะฮะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกันอีกแล้วนะครับในเรื่องของรอกนะฮะ ครับสำหรับ เทปนี้นะครับก็นี่นะฮะ นะครับ RYOKO BORKA นะครับ สามร้อยนะฮะ BORKA Limited นะครับ นะฮะรอกตัวนี้นะครับ ผม ก็เพิ่งจะได้มานะฮะ สีส้มนะครับ นะครับ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะสวยมากนะครับ นะฮะเพจเปิดชัดเจนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็เช่นเดิมนะครับ เรามาทำการแกะแล้วก็ล้างนะฮะ นะครับตรวจสอบระบบภายในระบบเบรกลูกปืนต่างๆนะครับ สำหรับใครที่เล่นรุ่นนี้อยู่นะฮะ นะครับถือครองกันรุ่นนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโบก้าสองร้อย สามร้อยหรือห้าร้อยนะครับ ก็ดูตามๆกันไปได้เลยนะฮะ นะครับ เป็นรอกที่หมุนนิ่มมากนะฮะนะครับลื่นนะฮะหนอบเนิบนะฮะดูนะครับ นะครับลื่นปลื้ดเลยนะฮะ นะครับ สัญญาณเสียงนะครับนี่ใช้นิ้วหมุนนะฮะ ถ้าใช้มือหมุนนะครับ เสียงเร้าใจนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะล้างกันนะฮะแกะดูเครื่องในกันนะครับนะฮะสำหรับใครที่ จะซื้อหรือยังไม่ซื้อนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับหรือใครจะหามือสองมือหนึ่งอะไรนะฮะแล้วแต่ความสะดวกสบายของงบในกระเป๋านะครับ โอเคนะครับ ไปตามดูด้วยกันเลยนะฮะ อ่าครับ สำหรับโบก้านะครับ ตัวถอด preset นะฮะถอดจุด preset นะครับ ไม่ได้เป็น pin lock นะฮะเหมือนอย่างเน็กหรือโพไซดอนนะครับ ก็เป็นน็อตขันนะฮะ ครับจากสภาพที่ได้มานะฮะ คลักนะครับ เดี๋ยวก็ทำการล้างนะฮะ นะครับ ลูกปืนนะครับ แกะออกมาก่อนนะครับ ชุดเฟืองขับนะฮะโบก้าไม่มีอะไรมากมายนะครับ ง่ายๆนะฮะ นะครับพีเนียนนะครับ ดำปีเลยนะครับ ชุดเบรกนะฮะ ปิงนะครับ สภาพมาเคลอะคละเลยนะฮะ ผมว่าเจ้าตัว RYOKO BORKA เนี่ยนะครับ มันก็เป็นรอกเบสตกปลาทะเลหรือตกปลาบึกตัวหนึ่งนะฮะ ที่น่าใช้นะครับ หมุนนิ่มนะฮะ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ จังหวะเวลาหยุดมือหมุนนะฮะหรือจังหวะ การถอยกลับเนี่ยนะครับมันจะมีจังหวะฟรีอยู่นิดๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า อ่ามันเกิดจากเรื่องอะไรนะครับหรือว่ามันเป็นที่ตัวรอกเองนะฮะ ต้องไปดูที่ ชุดลูกปืน anti reverse นะครับ ถ้าเป็นแบบหก pin นะฮะอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้อยู่เสมอๆนะครับ เป็นแบบหก pin จะมีช่วงจังหวะตีกลับนิดๆนะฮะ แต่ถ้าแปด pin ก็จะนิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คืออีกชุดหนึ่งนะครับ นะครับ สภาพสะบัดสะบอมพอสมควรนะฮะ สงสัยเจ้าของเดิมไม่เคยล้างเลยนะครับ ครับก็ แกะมาจนถึงขั้นตอน จะหมดแล้วนะฮะ ลูกปืนบางตลับมันก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะถอดนะฮะ เพราะมันเละเหลือเกินนะครับมันถอดไม่ออกนะฮะ ล้างทำความสะอาดแล้วใช้งานไปสักพักนะครับ รอกตัวนี้ผมคิดว่า คงไม่ได้ใช้นานนะฮะ นะครับลูกปืนตัวนี้ก็เอาออกไม่ได้นะครับ หรือมีรอยเหมือนไปให้ช่างเขาเปลี่ยนลูกปืนมาหรือยังไงเนี่ยนะฮะ นะครับผมยังไม่มีปลอกอัดลูกปืนออกนะครับ ก็เดี๋ยวขอล้างในตัวไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ นะรวมทั้งชุดนี้ด้วยนะครับ นะฮะลูกปืนก็อย่างที่บอกนะครับลูกปืน anti reverse นะฮะที่มีปัญหานะครับ ช่วงเวลาฟรีถอยหลังจะมีจังหวะว่างอยู่นะฮะก็นะครับอย่างที่บอกนะฮะเป็นหก pin เม็ดเล็กนะครับแต่ใส่มาสองตลับนะฮะ อีกหนึ่งตลับอยู่ข้างในนะครับโดยที่ว่าใช้ปอกนะฮะ ปอกกันกลับเป็นปอกเดียวกันนะครับ เขาเรียกปอกเดี่ยวนะไม่ได้เป็นปอกคู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำทำการล้างก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยอัดจระบีเติมน้ำมันนะครับ นะฮะสำหรับสภาพผ้าเบรกก็โอ้โหนะฮะดูจากสภาพการใช้งานนะครับดูนะครับ แบนแต๊ดเลยนะฮะทั้งสองหน้านะครับ นะครับอีกหน้าหนึ่งยังโอเคนะฮะกลับมาใช้ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องทำการล้างทั้งหมดนะฮะ ครับลูกปืนก็ นะครับลูกปืนผมก็จะแช่ น้ำมันเหมือนเดิมนะครับ นะส่วนสองตลับนี้จะเป็นลูกปืนที่อยู่ใน สปูลนะครับ ลักษณะอาการเหมือนรอกเคยตกน้ำมาด้วยนะครับเพราะจระบีมันขาวไปหมดเลยนะฮะ ก็ทำการล้างก่อนนะครับ อันดับแรกนะฮะล้างผ้าเบรกก่อนนะครับ อ่าครับ ตอนนี้นะครับผมก็ ล้างหมดแล้วนะฮะ นะครับ เฟืองนะฮะ ล้างครบหมดเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ สภาพชุด พีเนียนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ เฟืองขับก็ยังโอเคนะครับ รอกตอนนี้น่าจะผ่านการใช้งานมาแบบโชคโชนเหมือนกันนะฮะ นะครับเป็นสแตนเลสนะฮะถ้าเป็นทองเหลืองคงเยินไปแล้วนะครับ นะครับ พอล้างใหม่ก็เอี่ยมอ่องสะอาดนะฮะ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับ ครับสไตล์ผมนะฮะ ผ้าเบรกผมก็ ทาจระบีไว้ดีกว่านะครับ ก็เป็นความชอบนะฮะ ส่วนบุคคลนะครับ บางคนก็ บอกว่าทาไม่ดีนะฮะเบรกลื่นนะครับ ผมก็ทามาตลอดก็ไม่เห็นมีปัญหานะฮะ ยืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกด้วยนะครับ นะครับสำหรับนี้ชุดเฟืองนะฮะ โบก้าก็เป็นรอกตัวหนึ่งนะครับที่ ขายดีนะฮะ ผมเห็นมีของเข้ามามีของเข้ามาก็ หมดทุกทีนะครับ สำหรับตัวโบก้านะฮะ มาประกอบ ห้องเบรกนะฮะ นะครับสำหรับตัวโบก้านะครับ เขาก็จะมี สปริงล็อกผ้าเบรกนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ตามด้วยสปริงนะครับ นะฮะแล้วก็แหวนนะครับ สังเกตนะครับสำหรับตัวโบก้านะฮะ นะครับ จะมีฝั่งรูนะครับกับฝั่งบ่านะฮะ เอาฝั่งที่เป็นเบ้านะครับลงไปหาสปริงนะครับ สำหรับแหวนจับพิเนียนนะครับ นะครับ จะมีเฟืองตัวเล็กๆอยู่ด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะน่าจะเห็นนะครับ นะเขาเรียกเฟือง support นะครับ ครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยอยากจะซูมด้วยนะครับ นะครับพีเนียนก็จะเข้าไปจับพอดีนะครับ นะครับ นะฮะสำหรับให้พีเนียนเข้าไปจับนะฮะ โอเคนะครับ ชุดเบรกเราก็เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ลูกปืนประคองคอเสานะฮะ ครับหยอดน้ำมันไปก่อนนะครับ แล้วก็ป้ายจาระบีตามไปได้เลยนะฮะ ครับ เสียงดังแครกนะครับ แล้วก็นี่เป็นลูกปืนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เฟืองขับนะฮะ เฟืองตัวใหญ่ ลูกปืนตัวใหญ่นะครับ หยอดน้ำมันนะครับ จากที่เราล้างแล้วนะฮะก็หยอดน้ำมันลงไปเลยนะครับ แล้วก็ป้ายจาระบีลงไปนะฮะ ทีนี้เราก็เอาชุดพีเนียนเข้าเลยนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ครับเอาเหรียญวาง รองแกนด้านตรงข้ามไว้นะครับ นะครับ จาระบีใส่เข้าไปในชุด ปุ่มฟรีเซตนะครับ ดูเดือยให้ดีๆนะฮะ ครับ ลูกปืนนะครับ อัดให้แน่นๆนะครับ นะครับ ลื่นปลึดนะฮะ นะครับ เหมือนเอามาชุบชีวิตใหม่นะฮะ โอเคนะครับ สังเกตนะฮะ น็อตถึงนะครับ ทีแรกมาหลุดนะฮะ เอาละ ปิดฝาฟรีเซตนะครับ ฝั่งขาวไฟนะครับ ประกอบเข้านะครับ นะฮะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ความลื่นนะครับ นะครับ นะฮะ เสียงนะครับ ดังลั่นทุ่งนะฮะ รอกโบก้าเนี่ยนะครับ อัตราเกียร์เขาจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า ต่อหนึ่งนะฮะหรือประมาณห้าเนี่ยนะฮะนะครับเฟืองเขาก็จะไม่ใหญ่ไม่โตอะไรนะฮะ ก็ เหมาะสำหรับ สายเนิบๆนะครับ นะครับ เป็นรอกหนึ่งตัวนะฮะที่น่าใช้นะครับ มาผ่ากันให้ดูนะฮะ เอามาผ่ากันให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อน้าๆท่านใดที่ถือรอกรุ่นนี้อยู่นะครับหรือตั้งใจจะหารอกรุ่นนี้เล่นนะฮะ นะครับมีเบอร์สองร้อย สามร้อยนะฮะแล้วถ้าจำไม่ผิดจะมีห้าร้อยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ของอ่ะมันยังมีอยู่หรือเปล่านะฮะ ก็หลังจากที่ผ่านการล้างนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะนะครับน่าใช้ไหมครับ สีส้มนะฮะ ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับเทปหน้านะฮะมีรอกรุ่นไหนดีๆเข้ามานะครับ ผมก็จะทำการผ่าให้ดูเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับเทปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ